สวัสดีครับ เสาร์อาทิตย์นี้มี series เรื่องไหนดูหรือยัง วันนี้มาแนะนำ series หนึ่งเรื่องนะครับ ก็คือ Snowpiercer ปฏิวัติฝ่านรกน้ำแข็ง เป็น series แอคชั่นไซไฟดราม่าผจญภัย แล้วก็มีแนวสืบสวนปนอยู่ด้วยนะครับ กับขบวนรถไฟ 1,001 ตู้ ที่วิ่งรอบโลกอย่างไม่มีสิ้นสุดมา 7 ปีแล้ว เพราะไม่สามารถหยุดวิ่งได้นะครับ ถ้าหยุดวิ่งจะมีผลกระทบต่อพลังงานและระบบต่างๆของรถไฟ ด้านนอกของรถไฟก็จะเป็นโลกที่ถูกแช่แข็งนะครับ ด้วยสภาพอากาศที่เลวร้าย ติดลบ 100 กว่าองศาเซลเซียส ซึ่งมนุษย์ไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ รถไฟขบวนนี้ก็ถือว่าเป็นรถไฟขบวนสุดท้ายและเป็นความหวังเดียวของมนุษยชาติณตอนนี้ และในอนาคตที่อาจจะไม่สูญเผ่าพันธุ์นะครับ ในเรื่องก็จะประมาณว่าเป็นรถไฟ 1,001 ตู้นะครับ ผู้สร้างก็คือคุณวิลฟอร์ดนะครับ คนในรถไฟก็นับถือและเชื่อใจในคุณวิลฟอร์ดที่สร้างรถไฟคันนี้นะครับ แต่คนในรถไฟไม่เห็นหน้าตาตัวตนของคุณวิลฟอร์ดในรถไฟขบวนนี้นะครับ ซึ่งจะเห็นก็แต่เมลานี่หัวหน้าแผนกต้อนรับของคุณวิลฟอร์ดนะครับ ซึ่งเธอเป็นคนดูแลทุกอย่างบนรถไฟ และก็รับคำสั่งหรือคำชี้แจงของคุณวิลฟอร์ดผ่านเธอมาแจ้งผู้โดยสารบนรถไฟนะครับ ในรถไฟก็จะมีกฎระเบียบเพื่อให้รถไฟสงบหรือไปต่อได้ และทรัพยากรบนรถไฟมีจำกัดนะครับ จึงเกิดการแบ่งชนชั้นในรถไฟขึ้น ก็จะมีชั้นหนึ่งเป็นแบบผู้ดีร่ำรวยนะครับ กินอยู่สบายเลยนะครับ ชนต่อมาก็จะเป็นชั้น3ก็รองลงมานะครับ ก็ทำงานด้วยนิดหน่อย และชั้นสุดท้ายก็จะเป็นชั้นท้ายขบวนนะครับ ก็จะเป็นคนที่ใช้แรงงานนะครับ กินของที่แบบจำกัดนะครับ จึงเกิดการปฏิวัติต่อต้านนะครับ จากกลุ่มท้ายขบวน ซึ่งมีอังเดเลตันเป็นหัวหน้านะครับ นำการปฏิวัติยึดขบวน เป็นการต่อสู้กับสภาพอากาศข้างนอกที่เลวร้ายติดลบ และก็ภายในขบวนก็ต่อสู้เพื่อมีชีวิตรอดกับความเท่าเทียม การยึดอำนาจในขบวนรถไฟก็จะเป็นการยึดไปยึดมานะครับ โอ้โห สนุกมาก ก็ Snowpiercer ปฏิวัติฝ่านรกน้ำแข็งก็จะมีอยู่ 3 ซีซั่นนะครับ ตอนนี้ที่ Netflix นะครับ ซีซั่นแรกและซีซั่น2ก็จะเป็นการยึดอำนาจไปมาสนุกกับการเอาชีวิตรอด และซีซั่นที่ 3 ตอนนี้ปี มีการศึกษาตามหาที่อยู่อาศัยด้านนอกนะครับ แล้วก็บวกกับการยึดอำนาจกันไปด้วยสนุก ภายในรถไฟก็จะมี สิ่งต่างๆน่าสนใจมากมายเลยทีเดียวนะครับ แบบว่าเฮ้ย รถไฟมันทำได้ขนาดนี้เลยเหรอครับ แบบเยี่ยมเลย CG เยี่ยม ตัวหลักๆก็จะเป็นอังเดเคลตันนะครับ กับเมลานี่หัวหน้าแผนกต้อนรับ ของคุณวิลฟอร์ดนะครับ เมลานี่นี่คือมีความ Netflix มากเลย แล้วก็โอเคครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ พร้อมจะขึ้นรถไฟขบวนสุดท้ายกันหรือยังนะครับ สามารถดูได้ที่ Netflix มีพากย์ไทยนะครับ ทั้ง 3 ซีซั่นเลย คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันตอนต่อไป รีบขึ้นขบวนตีตั๋วกันเลยนะครับ กับ Snowpiercer ฝ่าปฏิวัตินรกน้ำแข็ง
I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight.